ตามชมกันเลยค่ะ
ก็ในฐานะที่นั้นได้รับการคัดเลือกเข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะ แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการการพัฒนาสังคม กิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุและผู้พิการผู้ด้อยโอกาสเนี่ยนะคะ ในส่วนการทำงานก็จะมี 2 บทบาทด้วยกันนะคะ บทบาทแรกก็คือในฐานะสมาชิกวุฒิสภานะคะ อันนี้ก็โดยกรอบอำนาจหน้าที่ของเรากรอบใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เราก็ได้ทำงานตามบทบาทหน้าที่ เกี่ยวกับเรื่องฝ่ายนิติบัญญัติ เรื่องการกรองกฎหมาย เรื่องการแต่งตั้งแล้วก็ถอดถอน อันนี้เราก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตลอดระยะเวลา 3 ปี เกือบ 3 ปีที่ผ่านมานะคะ และทีนี้ในส่วนของประธานกรรมาธิการการพัฒนาสังคม กิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสและ ผู้พิการเนี่ยนะคะ อันนี้เราก็ได้ทำหน้าที่อยู่ในกรอบของกรรมาธิการการพัฒนาสังคมเนี่ยนะคะ ซึ่งในกรอบการทำงานของคณะกรรมาธิการนี้เราก็จะมีคณะอนุกรรมาธิการทั้งหมด6ด้านด้วยกันนะคะ 6 ด้านนี้ก็จะครอบคลุมไปถึงด้านเด็ก นะคะ เด็กเยาวชน ด้านสตรี ด้านผู้พิการ แล้วก็ด้านผู้สูงอายุ แล้วก็ยังมีด้านผู้ด้อยโอกาสอีกนะคะ พัฒนาสังคมแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสอีก และอีกอันนึงก็คือเป็น คณะอนุกรรมาธิการติดตาม นโยบายของการพัฒนาสังคมนะคะ ในกรอบการทำงานนี้ดิฉันก็จะให้ความสำคัญกับทางคณะอนุกรรมาธิการทุกด้านนะคะ ตามที่ได้เล่าไปแล้วนะคะ โดยเราก็จะเน้นไปเฉพาะแต่ละด้านเนี่ยด้านเด็กประเด็นปัญหาต่างๆติดตามนโยบายของภาครัฐนะคะ ที่เป็นนโยบายไม่ว่าของเด็กของสตรีของผู้พิการนะคะ อันนี้เราก็จะติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วในขณะเดียวกันอย่างด้านปัญหาสังคมอันนี้เนี่ยนะคะ เราก็ได้หยิบยกขึ้นมาที่เป็นประเด็นร้อนๆนะคะ ที่เราต้องมาจัดการสัมมนาหาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาสังคมทุกด้านนะคะ ทุกด้านนะคะ ทั้งด้านเด็ก ด้านสตรี ด้านผู้สูงอายุ ด้านผู้พิการเนี่ยด้วยนะคะ ตรงนั้นค่ะ แต่เราก็จะมอบหมายให้อนุกรรมาธิการการพัฒนาสังคมทุกด้านนะคะ ตามที่ได้เล่าไปแล้วเนี่ยนะคะ ได้ ขับเคลื่อนงานนะคะ ขับเคลื่อนงานแล้วก็ให้นำเสนอเข้ามาในส่วนของ กรรมาธิการชุดใหญ่นะคะ ในกิจกรรมต่างๆ และก็ในให้คณะกรรมาธิการชุดใหญ่เนี่ยนะคะ ได้เห็นชอบนะคะ เห็นชอบแล้วเราก็จะขับเคลื่อนงานกันไปได้โดยตลอดนะคะ ทีนี้สำหรับการปัญหาและอุปสรรคในการทำงานนะคะ ดิฉันเองว่าในส่วนของคณะกรรมาธิการนี้ ปัญหาอุปสรรคของเราก็ไม่มีนะคะ ต้องขอเรียนว่าไม่มี เพราะว่าในคณะกรรมาธิการก็คือท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เป็นกรรมาธิการด้วยกันเนี่ยเราทำงานด้วยความเข้าใจนะคะ เข้าใจ ใน ตัวบุคคลก็คือสมาชิกวุฒิสภาด้วยกัน ประเด็นที่2เราเข้าใจปัญหาด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ไม่รวมถึงด้านการเมืองด้วยที่เราเข้าใจตรงนั้นเพราะว่างานสังคมนะคะงานสังคมนี้นะคะก็จะเป็นงานซึ่งเราจะต้องดูแล เด็กนะคะตั้งแต่วัยแรกเกิดจนกระทั่งถึงวัยวาระสุดท้าย นะคะในชีวิตของมนุษย์ คนคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของเราจะกว้างมากนะคะจะกว้างมากแล้วงานเราก็มีการทำต่อเนื่องไม่ว่าจะเรื่องการความรุนแรงต่อเด็กและสตรีนะคะความรุนแรงในครอบครัวอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาสำคัญที่ทางคณะกรรมาธิการเราไม่ได้นิ่งนอนใจแม้กระทั่งเมื่อเร็วๆนี้นี่นะคะซึ่งมีข่าวทาง หนังสือพิมพ์ทางทีวีนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่มีการหลอกลวงเด็กเนี่ยนะคะสตรีเข้าไปทำอนาจารหรือว่าข่มขืนซึ่ง ที่เป็นเรื่องที่ฮอตมากก็คือเรื่องนายหนุ่ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญสำหรับสังคมในประเทศไทยของเราเป็นอย่างมากนะคะซึ่งเขาก็มารับสารภาพอย่างหน้าตาเฉยเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งในสังคมนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาแล้วแล้วในคณะกรรมาธิการเราก็ได้มีการพูดคุยถึงประเด็นต่างๆตรงนี้ ว่าเขาทำไปด้วยความที่เขาไม่รู้หรือว่าเขาทำไปด้วยจิตเขาไม่ปกติหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้อง เป็นมติกันว่าเราจะจัดการสัมมนาขึ้นนะคะสัมมนาในเรื่องของ เคสของนายหนุ่ยเนี่ยนะคะว่าที่เขากระทำผิดเนี่ยเขามีสภาพทางจิตใจหรือเปล่ามีสภาพด้านเป็นโรคจิตหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยคะแล้วกระบวนการเนี่ยซึ่งเราก็ทราบว่าเขาก็เคยติดคุกมาแล้วนะคะแล้วก็ออกมาพอออกมาก็มาทำความผิดซ้ำอีกนะคะเราก็มองไปถึงกระบวนการด้านการยุติธรรมด้วยนะคะด้านทางศาลเนี่ยนะคะว่า ในการที่แบบว่าพอมีผู้กระทำผิดอย่างนี้แล้วเนี่ยทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาตัดสินไปแล้วเขาได้คำนึงถึงหรือไม่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ มีสภาพด้านจิตใจนี้ปกติหรือเปล่าแล้วกับบทลงโทษนี้บทลงโทษก็คือบทลงโทษผู้ทำผิดก็ต้องรับโทษแต่ขณะเดียวกันในเมื่อผู้กระทำผิดเนี่ย ป่วยทางจิตเนี่ยเราจะต้องเอาแยกเอาผู้ป่วยเนี่ยมารักษาเสียก่อนนั่นนะอยากจะให้เป็นกระบวนการตรงนั้นไม่ใช่ว่าพอ ศาลตัดสินติดคุกในความผิดของตัวเองแล้วก็เอาเข้าเรือนจำไปเลยแต่ไม่มีการที่จะเอามาเยียวยาในด้านสภาพจิตนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะทำเป็นขบวนการแล้วก็จะเชิญทั้งภาคเอกชนนะคะมูลนิธิกระจกเงาบ้างมูลนิธิเพื่อเด็กบ้างนะคะแล้วก็ทางฝ่ายยุติธรรมนะคะทางฝ่ายตำรวจเนี่ยนะคะอัยการเนี่ยเราก็จะเชิญมา จัดเสวนากันเพื่อที่จะหาเป็นทางออกแล้วก็เป็นแนวทางที่จะนำมาแก้ไขในปัญหาสังคมในจุดนี้นะคะก็อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งอะค่ะที่เรา พยายามทำแม้กระทั่งเรื่อง กองทุนบทบาทสตรีนะคะกองทุนบทบาทสตรีซึ่งเป็นนโยบายประชานิยมของรัฐบาล นายกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะคะได้ทำไป ซึ่งทางคณะกรรมาธิการของเราเราก็ได้ผลักดันให้ จัดตั้งเป็นจัดเป็นพรบนะคะให้มีกฎหมายรองรับกองทุนบทบาทสตรีนี้ขึ้นมาเพราะว่าเป็นเงินมหาศาลที่ทางรัฐบาลนี้จัดลงไปให้กับทุกจังหวัดเป็นเงินกว่า 7,000 กว่าล้านบาทแต่ทีนี้ถ้าหากว่ายังอยู่ในเป็นระเบียบของสำนักนายกขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ การบริหารจัดการกองทุนนี้เดียนคิดว่าตรงนั้นนะคะก็จะไม่ยั่งยืนแต่ถ้าหากว่าออกเป็นพรบตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบในการบริหารจัดการเงินที่ทางรัฐบาลนี้ผลักดันลงไปนะคะอันนี้เราก็ได้ผลักดันให้เกิดพรบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นนะคะอันในส่วนนี้นะคะแม้กระทั่งเรื่องการศึกษาของเด็กของสตรีแล้วก็ด้าน การส่งเสริมด้านเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจอาชีพให้กับกลุ่มสตรีด้วยแม้กระทั่งการรณรงค์เรื่องความเสมอภาคระหว่างหญิงชายนะคะอันนี้เราก็ได้ทำนะคะเราก็ได้จัดกันสัมมนาเสวนากันขึ้นมานะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะในส่วนของคณะกรรมาธิการการสตรีเนี่ยเราก็ได้จัดทำไว้เหมือนกันนะคะก็ขอเรียนนะคะว่า งานนี้มันจะเป็นงานที่กว้างนะคะ ซึ่งสังคมปัจจุบันนี้มองไปแล้ว ก็มีแต่ปัญหานะคะเพราะฉะนั้น ฉันอยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยนะคะ ได้คำนึงถึงว่าเราควรจะมีวิธีการแบบว่าป้องกันไม่ใช่ว่ามาแก้ปัญหาปลายเหตุให้เหตุเกิดแล้วแล้วก็มาคิดแล้วก็มาแก้กันอันนั้นมันไม่ใช่วิธีการที่จะทำให้ สังคมแล้วก็ มนุษย์ที่จะอยู่ในร่วมกันอย่างสันติสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากทางรัฐบาลเนี่ยนะคะว่า อยากจะให้มองในสิ่งที่ว่ามันต้องมีเกราะป้องกันนะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีผู้สูงอายุผู้พิการด้วยนะคะ แล้วก็งบประมาณก็แต่ละปีซึ่งดิฉันก็ได้ดูแล้วเกือบทุกภาคส่วนเกือบทุกกระทรวงได้จัดงบประมาณขึ้นมาเพื่อส่งเสริมใน กิจการการดูแลเด็กสตรีผู้สูงอายุทั้งหมดแต่การทำงานนี้เนี่ยนะคะก็ ต่างฝ่ายต่างทำแต่ละกระทรวงเนี่ยทำแต่ไม่เคยทำแบบบูรณาการกัน เพราะฉะนั้นผลสัมฤทธิ์นี้ก็ออกมาไม่เป็นรูปธรรมเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็จะเกิดแล้วก็ตามขึ้นมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งยังมองไม่เห็นว่ารัฐบาลไหนเนี่ยนะคะจะหยิบยกเรื่องสังคมนะคะ เรื่องสตรี เรื่องเด็กที่ถูกกระทำรุนแรงเนี่ยนะคะขึ้นมาเป็นวาระของชาติด้วยนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะฝากทางรัฐบาลที่จะเข้ามาชุดใหม่เนี่ยนะคะ ได้ให้ความสนใจด้านคุณภาพชีวิตของ เด็กสตรีผู้สูงอายุให้ครอบคลุมนะคะ แล้วก็ให้เป็นรูปธรรมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าทางรัฐบาลให้ความสำคัญด้านคุณภาพชีวิตของมนุษย์แล้วเนี่ยดิฉันว่าการ บริหารประเทศนะคะ ด้านคดีต่างๆ ด้านความเหลื่อมล้ำนะคะเดี๋ยวคิดว่าอันนี้จะลดน้อยลงไป แล้วก็จะทำให้การพัฒนาประเทศนี้ก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะฝากทางรัฐบาลไว้ค่ะอ๋อค่ะถ้าพูดถึงว่าในมุมมองของสตรีที่จะมีบทบาท ในการที่จะช่วยการพัฒนาสังคมนะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมและก็การเมืองนะคะ ดิฉันยอมรับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะสตรีก็มีการพัฒนาตัวเองนะคะก้าวขึ้นมา อีกระดับหนึ่ง ไม่ว่าสตรีระดับนั้นจะอยู่ในระดับท้องถิ่นนะคะ อยู่ในระดับจังหวัดหรือระดับชาติ แล้วก็สตรีณปัจจุบันนี้ก็ให้ความสนใจทางด้านการเมืองมากพอสมควร แต่ขณะเดียวกันก็มีขีดจำกัดนะคะ เพราะว่าสตรีเราเนี่ยนะคะมีภาระในการที่จะต้องรับผิดชอบเดี๋ยวฉันขอบอกเลยว่ามากกว่าผู้ชาย ถ้าหากว่าเรามองไปในด้านครอบครัวใช่ไหมคะ ด้านครอบครัวเนี่ยผู้หญิงเราก็ต้อง ในฐานะ เริ่มแรกเลยก็คือ ถ้ามีครอบครัวก็ต้องเป็นภรรยาที่ดีใช่ไหมคะและเสร็จแล้วก็ต้องมาเป็นแม่บ้านมาเป็นแม่ต้องดูแลลูกนะคะแล้วก็ต้องดูแลในครอบครัว แล้วก็ในขณะเดียวกัน ถ้าผู้หญิงจะก้าวเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยนะคะ ด้วยขีดจำกัดซึ่งได้นำเรียนไปครั้งแรกก็คือ ไม่เหมือนผู้ชายในการตัดสินใจ ผู้ชายตัดสินใจก้าวสู่การเมืองก็สามารถที่จะก้าวเข้ามาได้เลย แต่สำหรับผู้หญิงเราเนี่ยถ้าจะก้าวสู่การเมืองเนี่ยนะคะก็ต้องได้รับความยินยอมจากครอบครัวจากสามีจากลูกด้วยซ้ำไปนะคะ ตรงนี้ก็เรียนว่าตรงนี้ค่ะก็มีขีดจำกัดนะคะ ตรงนี้แล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยนะคะถ้า ในส่วนด้านความอบอุ่นในครอบครัว ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เราก้าวเข้ามาในแนวหน้าไม่ว่าในด้านการเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจนี้ก็เรื่องการผู้หญิงต้องออกมาทำงานนอกบ้านนะคะ อย่างน้อยๆนะคะก็เพื่อที่ ช่วยเหลือในส่วน เรื่องเศรษฐกิจในครอบครัวนะคะรายได้ในครอบครัวอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งสำคัญเหมือนกันตรงนี้ค่ะแต่ในขณะเดียวกัน ทั้งพ่อบ้านแม่บ้านออกมาทำงานนอกบ้านทีนี้ในส่วนครอบครัวลูกๆซึ่งอยู่ในครอบครัวนั้นนะคะก็จะขาดผู้ใหญ่ที่จะคอย ให้คำแนะนำอบรมสั่งสอนปัญหาครอบครัวก็จะตามมาอีกนะคะตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเดนก็อยากจะฝากไว้ว่าถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้ผู้หญิงเราจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาผู้หญิงเราจะ ก้าวเข้ามาสู่เป็นผู้หญิงแนวหน้าไม่ว่าในด้านเศรษฐกิจด้านสังคมหรือการเมืองก็สุดแล้วแต่ก็อยากจะให้ย้อนกลับไป คือไม่ใช่ก้าวออกไปแล้วไม่ย้อนกลับมาดูในครอบครัวของตัวเองนะคะซึ่งอันนี้เราทิ้งไม่ได้นะคะถือว่าเป็นภาระที่ ใหญ่หลวงมากนะคะตรงนี้ซึ่งเราจะปัดความรับผิดชอบไปไม่ได้เลยนะคะตรงนี้ค่ะเดียนคิดว่าก็อยากจะให้ทุกท่านทุกคนนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าครอบครัวสงบสุขครอบครัวอบอุ่นเดียนว่าในสังคมนั้นก็จะลดน้อยลงไปเกี่ยวกับเรื่องเด็กซึ่งจะต้องออกจากบ้านไปเล่นเกมหรือว่าไม่มีผู้ใหญ่ให้การดูแลนะคะแล้วก็ในมุมมองข้างหน้าเนี่ยอนาคตเดียนคิดว่าผู้หญิงเราก็คงจะก้าวไปไกลกว่านี้อีกมากนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้ในส่วนราชการต่างๆไม่ว่ากระทรวงไหนๆก็แล้วแต่เดียนเห็น สุภาพสตรีผู้หญิงเราเนี่ยนะคะได้ก้าวเข้าไปอยู่หัวหน้าส่วนงานนั้นๆมากพอสมควรซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ ในกรมในกองนั้นๆเนี่ยมีแต่ผู้หญิงนะคะซึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือกรมสรรพากรนะคะ บางจังหวัดจะมีแต่ผู้หญิงทำงานด้านบัญชีด้านอะไรทั้งหมดซึ่งเดียนก็เคยถามแล้วก็เคยพูดว่า แล้วผู้ชายเขาหายไปไหนกันหมดนะคะซึ่งเราก็พยายามที่จะถามตรงนั้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเรานะคะก็เป็นประเทศที่ ให้สิทธิสตรีเท่าเทียมชายนะคะไม่ว่าการจะใช้คำนำหน้าไม่ว่าจะใช้นามสกุลซึ่งเราก็สามารถจะเลือกใช้ได้จะใช้นามสกุลสามีหรือจะใช้นามสกุลตัวเองนี่ก็สามารถที่จะกระทำได้หมดแล้วก็หลายๆประเทศนี้ก็ยังไม่ได้เท่าเทียมประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นสิทธิที่เราได้เราก็ควรจะใช้สิทธิของเรานี้ให้ไปในทางที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นแนวทางซึ่งเราจะต้องนำไปปฏิบัติเพื่อให้สังคมนะคะ ยอมรับแล้วก็เพื่อที่จะ เป็นการพัฒนา ในส่วน ของตัวเองด้วยแล้วก็ในส่วนของส่วนรวมด้วยตรงนั้นค่ะเดียนคิดว่าทางกฎหมายเปิดโอกาสให้กับสตรีนี้เรามากมายเหลือเกินตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้หญิงเราเนี่ยนะคะได้ก้าวเข้ามาสู่ตรงจุดนี้แล้วก็ เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ยอมรับผู้หญิงมากขึ้น ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเดียนออกมาทำงานนอกบ้านออกมาทำงานสังคมเดียนก็ จะถูกสังคมทางสุภาพต้องบอกว่าสังคมทางสุภาพบุรุษเนี่ยนะคะ ก็จะค่อนแคะเราว่าทำไมไม่อยู่เป็นแม่บ้านทำไมไม่ดูแลครอบครัวทำไมต้องออกมาทำงานสังคม ซึ่งอันนี้เขาก็จะมองในส่วนนั้น แต่เราก็มองถือว่าเราทำงานในครอบครัว ครอบครัวเราเรียบร้อยแล้ว เราก็อยากทำงานให้กับสังคมผู้ที่ด้อยโอกาสกว่านะคะ แม้กระทั่งการก้าวสู่การเมืองเองก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราคิดว่าตรงจุดนี้อันนี้เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จในด้านครอบครัว แล้วเราช่วยเหลือสังคม และอีกด้านหนึ่งซึ่งเราก็ทิ้งไม่ได้ในด้านการเมือง ซึ่งคิดว่าการเมืองนี้ไม่ใช่เรื่องของเฉพาะผู้ชาย การเมืองเนี่ยทั้งผู้หญิงและผู้ชายต้องมีส่วนร่วม แล้วก็มี การร่วมกันตัดสินใจในภาวะเหตุบ้านการเมืองทั้งหลายทั้งปวงด้วยค่ะตรงนี้ค่ะค่ะก็ในฐานะที่เราเป็นสตรีนะคะ แล้วก็เดียนเองก็ได้ก้าวขึ้นมาสู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็อยากจะฝาก สตรีทุกท่านเนี่ยนะคะ ที่ กำลังจะก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ ไม่ว่าระดับไหนก็แล้วแต่นี่นะคะ ก็อยากจะให้ยึดมั่นในคำว่ากุลสตรีไทยเป็นหลักนะคะ แล้วก็ให้ยึดมั่นในสิ่งที่ว่าวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมไทยเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าสังคมณปัจจุบันเนี่ยนะคะ โลกจะ กว้างไกลนะคะ เป็นยุคโลกาภิวัตน์เป็นยุคโลกออนไลน์อะไรก็สุดแล้วแต่ แต่สิ่งที่เราคำนึงถึงก็คือเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และก็วัฒนธรรมไทยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรา ควรภาคภูมิใจที่เราเกิดเป็นคนไทยแล้วเราก็มีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามนะคะ แม้กระทั่งการที่เรา จะสอนลูกสอนหลานเราก็เหมือนกัน เราก้าวไปสู่สังคม ไปสู่สังคมยุคโลกาภิวัตน์หรือว่าเราก้าวไปสู่สังคม ภายนอกไม่ว่าแต่ในประเทศหรือต่างประเทศก็สุดแล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ยึดมั่นในอุดมการณ์ก็เรื่องวัฒนธรรมไทยนะคะ เรื่องการแต่งกายเรื่องความเหมาะสม แล้วก็เรื่องการที่ว่ายึดมั่นเป็นสิ่งซึ่งเดียนคิดว่าอันนี้เราต้องให้กับผู้ให้ความรู้เขาด้วยนะคะ แล้วเด็กยุคใหม่นี้เป็นซึ่งเราคิดว่าเราต้องพยายามให้ความรู้เขาให้มากขึ้น ไม่อยากจะให้เขาหลงทาง ไม่อยากให้เขาก้าวไปตามยุคของสังคมภาคสังคมตะวันตกมากเกินไปตรงนั้นนะคะก็อยากจะฝากไว้ให้ยึดมั่นในสิ่งที่ดีงามนะคะ แล้วก็ในสิ่งซึ่งบรรพบุรุษหรือว่า ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้วางแนวทางไว้ดิฉันเองก็ยังเป็นห่วงอยู่นะคะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะสังคมไทยเราลืมวัฒนธรรมไทยเราไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้หวนกลับคืนมานะคะ กลับคืนมาในสิ่งซึ่งทางบรรพบุรุษของเราเนี่ยนะคะได้วางแล้วก็ได้ตั้งไว้แล้วก็ได้กำหนดในสิ่งที่ดีงามนั้นไว้ค่ะ
1